ฝันนั้นมันไม่เคยไปไกล ฝันไม่เคยหนีเราไปไหน แค่ทำเหมือนเดิมแค่ยื่นมือไปอาจมีวันนั้น ในสักวันหนึ่ง
เอ้ยจริงๆหนูมีเรื่องที่จะแบบว่าพูดด้วยนะว่า จริงเรื่องนี้คือไม่รู้ว่าจะพูดดีไหมแต่ก็ พูดดีกว่าค่ะ <laughs> เพราะว่า อันนี้มัน หนูพยายามจะเล่าด้วยน้ำเสียงที่ไม่ซีเรียสแต่ก็อยากให้ทุกคนแบบว่า take it serious หน่อยว่าคือตอนเปิดตัวของ SanseiKawaiiTH อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ้ยจริงๆมันก็ไม่ได้แบบไม่ใช่เป็นดราม่าเลยเอาเป็นว่าแบบเล่าให้ฟังเฉยๆแล้วก็จะได้แบบว่า จะได้แบบใจเขาใจเราอะไรอย่างนี้ว่า เวลาเราเปิดตัวไม่ว่าจะซิงนี้หรือแบบทุกๆซิงเกิลอะไรเงี้ยค่ะมันจะต้องมีการซ้อมใหญ่ใช่ไหมมันก็ต้องมีแบบว่าการซ้อมแบบซ้อมก่อนที่จะไปวันจริงอะไรแบบนี้ซ้อมกับสถานที่จริงซึ่งใช่เราก็ทำกันมาทุกซิงเกิลค่ะแล้วก็ เพราะซิงเกิลก่อนๆเนี่ยเราเปิดตัวในที่ปิดด้วยค่ะอย่างเช่นที่เราไปที่ฮอลล์ของทาง เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตอะไรแบบนี้แล้วก็แต่ว่าซิงก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะก็จะเป็นซิงของ255เราก็เริ่มย้ายที่มาแล้วอยากให้เป็นที่เปิดอยากให้ทุกคนเข้ามาเข้าถึงกันมากขึ้นก็เป็นที่มอสเปซแล้วก็พอมาครั้งนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นที่ สวนบวกหาดใช่ไหมคะซึ่ง เราก็เข้าใจแหละว่า เรามันเป็นจุดประสงค์แรกของเราแล้วที่อยากจะ perform ในที่ที่เปิดแหละมันแบบ <laughs> ก็มีสถานที่ใหม่ๆซึ่งมันก็จะกลายเป็นว่าพอมาวัน ซ้อมใหญ่วัน ซ้อมกับเวทีจริงอะไรแบบเนี้ยมันก็ห้ามไม่ได้เหมือนกันที่แบบว่าจะ มีทุกคนมาให้กำลังใจแบบนี้ค่ะซึ่ง เอาจริงอันเนี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าหนูจะมาห้ามเพราะว่าสุดท้ายมันก็ห้ามไม่ได้ใช่ไหมคะมันเป็นงานมันเป็นสวนสาธารณะใช่ซึ่งหนูก็ไม่ได้มีความคิดที่จะห้าม เหมือนกันว่าแบบเอ้ยไม่ต้องมานะอะไรแบบนี้เพราะว่ามันเข้าใจได้ค่ะแบบว่าก็มีบางคนมาเชียร์ก็ขอบคุณมากเลยค่ะที่มาเชียร์แต่ว่า มัน เป็นสวนสาธารณะใช่ไหมมันก็จะมีเวลาปิดของมันค่ะซึ่งมันก็คือเวลา 3 ทุ่มอะไรแบบนี้ก็ถ้าสมมติว่าทุกคนจะมาให้กำลังใจก่อนหน้านั้นตอนที่สวนยังไม่ปิดมาดูเวทีจริงอะไรแบบเนี้ยมาดูว่าเอ๊ะจอดรถตรงไหนทางเข้าตรงไหนแล้วก็มาดูเวทีจริงใหญ่แค่ไหนอยากจะมายืนโซนขวาหรือโซนซ้ายอะไรแบบนี้มันก็ใช่มันเป็นสิทธิ์ของทุกคนก็มาเลยไม่ได้ห้ามก็แบบว่าอยากมาแบบว่าอยากมาดูเวทีจริงก็ไม่ใช่ผิดอะไรเลยใช่ค่ะแต่ว่าก็ อยากจะขอความร่วมมือนิดนึงเพราะว่าสวนมันมีเวลาปิดของมันแล้วก็ซึ่งมันคือเวลา 3 ทุ่มใช่ไหมคะแล้วก็ เกี่ยวกับการโชว์อะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีทั้งโชว์ที่ทุกคนก็ต้องแบบว่าก็บางคนก็แบบพอเดาได้อยู่แล้วว่าโอเคมีแสดง2565นะ หรือว่ามีแสดงของ Only Today นะเพราะเป็นเพลงของซิงเกิลก่อนอะไรแบบเนี้ยซึ่งอันนี้หนูก็ เราก็สามารถขึ้นโชว์ได้แหละขึ้นซ้อมใหญ่ได้เพราะว่ามันเป็นเพลงที่ทุกคนรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีบางเพลงเหมือนกันอย่างเช่นเพลงของ Yume Eno Route อะไรแบบเนี้ยที่จะเป็นเพลงเซอร์ไพรส์ทุกคนหรือไม่ก็เป็นเพลงของ Under หรือว่าเพลงจริง SanseiKawaiiTH อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าทุกคนก็ไม่ได้รู้ blocking ของ member เตื้ออะไรแบบเนี้ยซึ่งอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่เราอยากจะเซอร์ไพรส์ในงานจริงค่ะแล้วก็ซึ่งเราก็เลยโอเคอะไรที่แบบว่าซ้อมได้ก็ซ้อมไปก่อนก็สักช่วงแบบว่า สองทุ่มครึ่ง อะไรแบบนี้ก็โอเคให้ทุกคนแบบว่าเห็นเฮฮาได้อันนี้ไม่ได้ซีไม่ว่าแต่ว่าหลังสามทุ่มแล้วอยากซ้อมอะไรที่มันเป็น special อะไรเงี้ยค่ะมันจะกลายเป็นว่ามันขึ้นไม่ได้มันก็ต้องแบบว่ารอทุกคนกลับไปก่อนเพราะว่าอยากให้มันเซอร์ไพรส์ในงานจริงอะไรแบบนี้แล้วก็กลายเป็นว่า บางคนก็แบบว่าอาจจะยังไม่กลับก็อาจจะอยู่ต่ออะไรแบบนี้ทำให้แบบว่ามัน เราก็ไม่ได้อยาก delay เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะตอนแรกเราก็รอแล้วก็มัน delay เกินไปแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นว่ามันก็ต้องขึ้นแบบว่าขึ้นได้แค่ไปยืน blocking เฉยๆแบบว่าเต้นก็ไม่ได้อย่างเช่นเพลง Yume Eno Route อะไรเงี้ยตอนที่หนูขึ้นไป run through ก็เต้นไม่ได้ก็แบบว่าเดินบล็อกเอานะเด็กๆแล้วก็เต้นได้แค่ขาอะไรแบบนี้ว่าดูว่ามันจะแบบว่ามันจะชนกันไหมมันได้แค่นี้ซึ่งหนูรู้สึกว่า มันกลายเป็นว่ามันเหมือนเสียทั้งสองฝั่งหรือเปล่าเพราะจริงๆแฟนคลับก็ตั้งใจที่จะเข้ามาดูเราซ้อมแบบว่าซ้อม run through งานจริงใช่ไหมคะอยากเห็นท่าแบบเหมือนรอบ premiere อะไรแบบนี้แล้วก็อยากเห็นน้องๆสดใสในการซ้อมแต่แบบสุดท้ายแล้วมันกลายเป็นว่าถึงเราจะถึงจะเห็นพวกเราซ้อมจริงๆแต่มันก็กลายเป็นว่าก็ไม่ได้เห็นท่าเต้นเต็มๆอะไรแบบนี้แล้วก็ไม่ได้แบบว่าเห็นแบบว่าเห็นท่าเต้นเต็มอะไรแบบนี้มันก็แบบว่าอ้าวก็แบบว่าทุกคนอาจจะมีความคิดที่แบบเอ้ยตั้งใจมาดูท่าเต็มอะไรแบบนี้ก็แบบว่าอาจจะผิดหวังแล้วแบบเราเองก็แบบว่าอยากจะซ้อมท่าเต้นเต็มก็ทำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> มันก็กลายเป็นว่าแบบว่าเสียทั้งคู่อะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าบางทีงานหน้าก็มาดูเป็นวันซ้อมจริงๆดีกว่าค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าก็ไม่ได้ว่าเลยแล้วทุกคนก็ไม่ได้มีความผิดเลยถ้าสมมติว่าจะมาดูสวนบวกหาดก่อนที่มันจะปิดตอนสามทุ่มอะไรแบบนี้ก็ได้เลย take your time เพราะว่ามันเป็นสวนสาธารณะอยู่แล้วแต่ว่าหลังจากที่สวนปิดอันนี้อาจจะขอความร่วมมือนิดนึงค่ะว่าแบบว่า แบบบางคนเอากล้องมาอะไรแบบเนี้ย <laughs> ก็ขอโทษด้วยที่แบบสุดท้ายถ่ายอะไรไปไม่ได้เลยเพราะมันโชว์ไม่ได้จริงๆมันเป็นเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้ ใช่ ก็หนึ่งเลยมันก็ delay ด้วยสองก็คือสุดท้ายแล้วทุกคนก็ไม่ได้เห็นท่าเต้นเต็มอยู่ดีแล้ว member ก็ไม่ได้เต้นเต็มอยู่ดีมันก็เสียทั้งสองฝั่งอะไรแบบนี้ก็พวกเราก็จะ แบบมาวันจริงก็พวกเราก็จะดีใจเหมือนกันอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ก็อะไรแบบนี้มันก็แบบว่ามันก็ห้ามไม่ได้แล้วแบบแล้วเราก็แบบว่าจริงๆหนูก็แบบไม่ใช่เป็นคนที่มีอำนาจเลยขนาดนั้นที่จะแบบว่าโอเค สั่งปิดสวนเลยอะไรแบบนี้ค่ะก็ได้แต่แบบมาเล่ามุมมองเราให้ฟังว่าแบบมันมีอะไรแบบนี้ด้วยประมาณนั้นค่ะดังนั้นก็คือถ้าสมมติว่าเป็นงานหน้าอะไรแบบนี้แล้วก็จัดที่สวนสาธารณะอีกแล้วก็ถ้าสมมติว่ามันมีเวลาปิดอะไรแบบเนี้ยก็อยู่จนเวลาปิดได้เลยมันเป็นสิทธิ์ของทุกคนค่ะแต่ว่าหลังเวลาปิดแล้วก็อยากให้ทุกคนแยกแยะนิดนึงเพราะว่าพวกเรามีการทำงานต่ออะไรแบบนี้ใช่ค่ะประมาณนี้ใช่พวกเราก็อยากให้มันเซอร์ไพรส์จริงๆอย่างเช่นแบบว่าแบบเพลงหมื่นเส้นทางอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้โชว์ที่ไหนใน CGM48 มาก่อนแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกด้วยอะไรแบบนี้ใช่แล้วก็ท่าเต้นมันเป็นผู้ด้วยใช่ไหมทุกคนแล้วมันก็ท่าเต้นใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยบางท่าแบบฟืบฟ้าฟืบฟ้าแต่กลายเป็นว่าซ้อมใหญ่ก็ไม่ได้ซ้อมแขนค่ะก็ได้ซ้อมแต่ขามันจริงก็ไม่รู้ว่ามือจะไปฟาดเพื่อนไหมซึ่งก็ฟาดจริงหนูก็แบบว่าฟืบไปโดนพี่ลีนะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะก็ฝากไว้นิดนึงใช่แต่แบบเอาจริงตอนแรกหนูไม่กล้าพูดเลยเพราะกลัวแบบทุกคนจะเสียใจอะไรแบบนี้แต่ว่าพูดไว้ดีกว่าทุกคนเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะไรแบบนี้มันจะอยู่ไปจนถึงรุ่นน้อง <laughs> ก็หลังจากนี้ก็อยากขอความร่วมมือแค่นี้เฉยๆค่ะแค่นี้ใช่ อุ้ย200คน200กว่าคนในนี้เข้าใจ <laughs> ขอบคุณที่เข้าใจนะคะใครที่มาก็ไม่เป็นไรทุกคนก็เรียนรู้กันไปก็เป็นครั้งแรกอะไรแบบนี้หนูมันแบบในมุมมองหนูก็มองในมุมมองของแฟนคลับเหมือนกันเพราะหนูก็แบบเป็นแฟนคลับ <laughs> หลายๆหลายๆหลายๆอย่าง <laughs> หลายๆสมมุติแบบถ้าแฮร์รี่สไตล์มาอะไรเงี้ยหนูก็อยากจะไปดูซ้อมแบบวันก่อนหน้านั้นจริงๆแบบอยากไปดูเขาซ้อมรันเสียงแต่ว่ามันก็แบบว่าพอมาดูในมุมมองเรามันก็แบบว่า ก็มีนิดนึงก็เล่าให้ฟังเฉยๆแบบไม่ต้องดราม่าทุกคนมันไม่ได้มีอะไรดราม่าเลยแล้วก็แบบว่าไม่ต้องไปล่าแม่มดว่าแบบว่านายใช่ไหมคนที่ไปในวันนั้นเนี่ยน้องบอกว่าอะไรแบบนี้ก็ไม่ใช่ก็แบบว่าพูดในไลฟ์นี้จบปุ๊บก็จบไปค่ะแค่แบบว่าเล่าให้ฟังใช่ประมาณนั้นเลยหนูแบบ สมองหนูก็เบลอๆด้วยหนูไม่รู้ว่าวันนี้แบบ <laughs> พูดให้ทุกคนเข้าใจไหมแต่ว่าถ้าทุกคนแบบเข้าใจแล้วก็แบบว่าให้ความร่วมมือก็หนูก็ดีใจเหมือนกันค่ะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.